สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็พบกับช่องเบิร์ดบูมฟาร์ม อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันหยุดเดี๋ยวดูกันว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวไหนไปทำอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับเจ๊หลอดครีมซิ่งนะครับ ไปส่งครีมนะครับ แล้วก็บูมบูมซ่านะครับ ตามไปเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะไปไหนกันนะครับ ตอนนี้นะครับระหว่างเดินทางนะครับ ก็มีออเดอร์เข้ามา แล้วนะครับเจ๊หลอดครีมซิ่งนะครับ มีรับออเดอร์เพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมของสต็อก ติดรถมาด้วยนะครับ พร้อมส่งตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ รับออเดอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแรกแล้วนะครับ เราจะแวะส่งของให้เจ๊หลอดครีมซิ่งก่อนนะครับ เป็นโกดังแฟลตนะครับ เราจะมาส่งของกันที่ โกดังของบริษัทแฟลตนะครับ เจ๊หลอดครีมซิ่งนะครับแบรนด์ EVE' ตอนนี้รับออเดอร์รัวๆเลยนะครับ ขนาดขับรถมาส่งของยังมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ็คของบนรถกันเลยนะครับ แล้วส่งเลย ตอนนี้นะครับเราก็ ต้องแพ็คของ บนรถกระทันหันเลยนะครับ
บูว่าเอใหญ่ไปแม่
เออมันสูงมันสูง
เนื่องจาก มีลูกค้า เข้ามานะครับ
อ๋อ
จะไปทันน้องมันไหมวะเนี่ย
และวันนี้เจ๊หลอดก็ห่วงนะครับ เพราะว่ามีนัดรับที่ โลตัสบ้านนาอีกหนึ่งที่นะครับ กลัวจะไปไม่ทัน เดี๋ยวเราจะเร่งฝีมือกันหน่อยนะครับ
บูมติดไอ้นี่เลยไหม
ได้น้องบูมช่วยนะครับ
อืม
อ่าติดเลยลูก ตอนนี้เราก็แพ็คเสร็จแล้วครับกำลังติดป้ายร้านนะครับ แล้วก็ชื่อ ผู้รับนะครับ วันนี้ช่วงเช้า รวมส่งทั้งหมดนะครับสามกล่องใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เจ๊หลอดจะเข้าไปส่งนะครับ ยิ้มหน้าบานเลยนะครับ เพราะว่ามีรายได้เข้านะครับ
เรียกก๋วยเตี๋ยว
แบรนด์ของ EVE นะครับครีม ครีม EVE นะครับ ใช้ดีมากนะครับ ราคากันเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ครับไปส่งแฟลตแล้วนะครับ อ้าวล่วงนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะขับให้ดูว่าเขาไปส่งยังไงนะครับง่ายหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากนะครับ ก่อนส่งก็ ทำท่าจะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับเนี่ยถ่ายรูปโปรโมท ถ่ายรูปโปรโมทตัวเองนะครับ โปรโมทร้านนะครับของเรามีหน้าร้านอยู่ที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ไปส่งให้เขารับแล้วก็ กลับได้เลยนะครับเพราะว่า เขามีแอปนะครับเดี๋ยวเขาจะไปชั่งน้ำหนักแล้วก็ ส่งยอดค่าส่งมาแล้วก็โอนตังทางมือถือนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกที่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถึงจุดที่สองแล้วนะครับ เทสโก้โลตัสบานานะครับ มีการส่งครีมแบบนัดรับนะครับวันนี้ เป็นลูกค้าที่เป็นตัวแทนของ EVE นะครับ ที่สายงานเจ๊หลอดนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับตัวแทนนับรับ มาส่งของกันที่โลตัสนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับเราก็มา หาอะไรกินกันนะครับนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางอ้อนะครับร้านนี้อร่อยมากนะครับ มากินอยู่เรื่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่า ให้ปริมาณเป็ดเยอะขนาดไหนนะครับและน่ากินขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ต้องตั้ง ตั้งที่ว่า รีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางอ้อเจ้าที่อร่อย
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มาแล้วนะครับ เนื้อเยอะมากนะครับ นี่ดูน่ากินมากเลยนะครับนี่ของไมโรส นี่ของนายบูม นี่นะครับ ของผมนะครับ เนื้อเป็ดเยอะมากๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยนะครับอร่อยมากนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับน้องบูมก็ทานเกลี้ยงนะครับ ก็ร้านนี้อร่อยมากนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะมากินได้นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางอ้อนะครับ ย้ายมาจากแยกบางอ้อนะครับมาอยู่ใน โซนบ้านพริกนะครับ ตอนก่อนเขาไปเช่าที่อยู่แถวแยกบางอ้อ ลูกค้าติดมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่บ้านนะครับลูกค้าก็ยังตามมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็พามาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นะครับ วัดจุฬาภรณ์นะครับ มาชมความสวยงามของต้นไม้ไผ่นะครับ ต้นไม้ไผ่สองฟากทาง จะเขาเรียกไงอะมาปลายมาประสานกันนะครับ เป็นซุ้มประตู นี่สวยงามมากนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควรนะครับ เนื่องจากตอนนี้ติดโรคโควิดกันนะครับ แพร่ระบาดนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวดูน้อยลงบางตาลงนะครับ แต่ถ้าเป็นตอนก่อนที่ไม่มีโรคโควิดนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวเดินตามไมโรสกับน้องบูมไปวัดนี้ชื่อว่าวัดจุฬาภรณ์นะครับ อยู่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ
คุณถอยอะไร เฮ้ยอย่ามานี่ดิ อย่ามา
อ้วนเปล่า
สารนโยมา
แล้วก็ไม่เอาหน้ากากออกล่ะ
ก็เอาออก
ใครถ่ายใครวะเนี่ย
ถ่ายข้างหลังดีกว่า
พ่อเดินออกมาอีก
นี่น้องบูมตั้งใจถ่ายรูปให้แม่เลยนะครับ ไมโรสนะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ดูดิอ้วนเปล่าโอ้มันมืด
วัดนี้ต้นไม้เยอะมากๆนะครับ ลื่นลมมากๆ บรรยากาศดี ลื่นลม
เอาไอ้นี่ดิ
มีร้านค้าขายของพอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ผัก นี่นะครับ จุดเด่นของเขาจะมีกอไผ่สองฝั่งนะครับ แล้วก็โน้มเข้าหากันนะครับ เป็นรูปประตูนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องระวังมีมาตรการป้องกันโรคโควิดด้วยนะครับ นี่ เหลือบไปเห็นนะครับ มีการแกะสลักชื่อ ไว้ที่ไม้ไผ่ด้วยนะครับ นี่ บอย นุ กิต เป้ อ๋อ แสดงว่ามาถึงกันแล้วเนี่ยครับ หรือจะเป็นธรรมเนียมของเขาเอ่ย เวลาใครมาก็สลักชื่อทิ้งไว้ได้ นี่ มินนี่ อ๋อ หลายๆต้นเลยนะครับ สงสัยน่าจะเป็นธรรมเนียม ปฏิบัตินะครับ ถูกใจสองแม่ลูกเลยนะครับ ชอบถ่ายรูป ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเบิร์ดบูมฟาร์มด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ มีทั้งหมด สิบห้า คนแล้วนะครับ ขนาดเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆนะครับ ขอให้เพื่อนเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปเด็ดๆนะครับ พาการไปเที่ยวการทำฟาร์มปลาดุกนะครับ นี่แม่ลูก ช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ